THEE-SI COUTURE คือ strong beauty sexy ครับผม THEE-SI COUTURE และก็ทีมเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่เราได้รับโอกาสดีๆนะครับจากคุณฟีนนะครับ และก็ที่สำคัญจากคุณแบงค์ผู้จัดการกองประกวดนะครับ เรามีความสุขมากที่จะได้ทำงานร่วมกัน และก็ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ และก็สิ่งสวยงามให้กับเวที Miss Grand สระบุรีครับ ปีนี้ออกจะเล่นในเรื่องของเทคนิคอย่างแรกเลยที่จะไม่ลืมก็คือการ cutting เรื่อง pattern เรื่อง cutting นะครับ แล้วก็ที่ สอง ก็คือจะเป็นเทคนิคตกแต่งแบบใหม่ ๆ ที่เราจะได้เห็นกันว่า beyond มากกว่าชุดราตรี แต่เราจะทำให้เป็นชุดราตรีที่ไม่ว่าใครสวมใส่ก็สวย แต่ที่สำคัญยังคงความเซ็กซี่ ความ elegant และก็ความ strong ในรูปแบบของ THEE-SI COUTURE อยู่ครับ ผลงานที่ผ่านมาของ THEE-SI COUTURE นะครับ ผมเองได้รับรางวัล Best Designer Award ประจำปี สองพันยี่สิบ จากเวที Miss Grand Thailand ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์สาขาออกแบบแฟชั่นสำหรับงานภาพยนตร์นะครับ เราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ไม่ทำให้นางงามสระบุรี ไม่ทำให้ชาวสระบุรีผิดหวังแน่นอน โปรดติดตามชมชุดรอบ ห้า คนสุดท้ายจาก THEE-SI COUTURE ด้วยครับ ขอบคุณครับ